สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศฮาแดกดาก บ่แม่นหม่องอยู่พี่น้อง อยู่ตามข้างฟุตบาทข้างถนนใหญ่ไปปูเอาสาดไปปูหน่อยออก ป้าดเต่า สามเอาพัดลมมาต่อน้ำขาวสาม ป้าดบ่มีหม่องอยู่ติพอ บ่มีหม่องอยู่บ่
นั่งคอย เอฟ เอฟ ซี เพิ่นย่านย่านย่านบ่เห็นเพิ่นสิมาหา
โอ้
นั่งเพิ่นว่านั่งอยู่
อยู่ว่างๆนี่ พุ่น
นั่งอยู่รอเลี่ยมถนนเด้อว่าซั่นจังสิมาถือ
พุ่นว่างๆพุ่นไปหาลงปลาลงหยังพุ่น
เลยนั่งรออยู่นี่เดี๋ยวจะจะสิไปลงกัน บ้านเขาแล้ว
อืม อืม
กินเขาง่ายแล้วก็สิบ้านเขา
นี่ อันนี้ครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งนะครับเพราะว่า เวทีมันอยู่ตรงนู้นลงไม่ได้นะครับเขาย้ายย้ายใหม่นะครับ ย้ายไปตั้งที่ใหม่นะครับผมก็เลยบ่มีหม่องอยู่ครับพี่น้อง
พูดสิมารับ
ฮะ
มันจะกินเลย
แมนที่ไหนว่าสิเลนอยู่พุ่น
จงทางรถเพิ่นในเด้อล่ะเอ้ย
ส่งทางรถเพิ่นเด้อรถเข้าออกแล้วจ้า รถเข้าออกจ้า พุ่นไปย่ำยาพุ่น ไปย่ำยามองนั่นน่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับหมองอยู่นะครับประมาณนี้ครับผม ฮันนี่ฮันนี่โฮมนั่น โฮมพาวฮันน่ะ โฮมพาวน่ะ
เออแม่น
โฮมหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณที่การุณเป็นแรงเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อฮึดฮึดนี่แน่ บ้านมาจะดูมากินนะ โอ้มันหลายโพด
เอากระบีเอาติละเนาะ
มันกระสิบเฮียบ่
เฮียก็สร้างมันเพียง
อืม
บ่ได้ซื้อตัวอย่างนี้
เอฟ ซี มาให้บ่
เก็บได้นะพวกนี้ละ
อืม
กินรถมือดอกนะพวกนี้ไม่ได้เอากินเลยเนี่ย
ยังเขา
ถังขยะนี่
นี่เจ้าของกินกินเก็บไว้อัดไว้อย่างนั้นเออกินเนี่ย
นั่งเฝ้าอยู่นี่นั่งเฝ้าหยังล่ะ
นั่งเฝ้าเน่าเน่ากินเนี่ยเนี่ย แล้วไปอย่างงานนั้นเนี่ยกินแต่พื้นตัวอยากก็
อืม
ผัดกะเพราทั้งนี้สงสัยบ่พริกถือ นี่
บ่กินกับเรา ผักดับอีกแล้ว ครับผมมันเที่ยวครับเที่ยวอยู่ เออ เฮ้ ปากเขาก็ดับบ่แม่นมันใหม่บ่ มันเข้าไปในป่าผมมีมีหมู่นึงนอนอยู่ในป่านั่นเขาไปนอนป่าลูกไปนั่นนั่นในป่านั่น
เขาถอนแล้ว เขาถอนแล้ว เขาบ่นอนก็ได้ เพราะแต่ข่อยได้ถ่ายคลิป พี่น้อง เราอยู่กันแบบนี้นะครับ บ่ต้องนอนนะครับ พี่น้องบ่มีหม้องนอน โอ้ย คือหัวซักลงหนถาม นี่ครับหม้องอยู่หม้องเซาครับพี่น้อง เขาไล่ซุมนั้นหนีแล้วสู เขาไล่ซุมนั้นลุกแล้ว อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับผม อ้าว ไปเลี้ยงงัวมาบ่นั่นคือได้จักรยาน
งานน่ะมันสิมีห้องน้ำอยู่หันหลายห้องอยู่
กินไปไปเดี๋ยวเขาอีรักเขาดิ
อืม
ไปอาบน้ำมันเนี่ย
นอนแล้วบ่มื้อนี้
บ่เหลียว
บ่ไกลดอก
สั่งประหารเลย
เออ
ถ้าเป็นได้สั่งประหารเลย
ตั้งประหารอย่างเดียว
ไป
อืม
พระองค์ไปเซารีสอร์ทมาบ่
โอ้รีสอร์ทก็บ่ว่างพ่อไปนอนที่บ้านหินอ่อนเขา
พระองค์คือเป็นจั่งซั้น
อยากอายเขาได้ออกมา
อ่าน เอ้อ ปลุกลุกไปไส
ไปนอนที่บ้านหินอ่อนนี่ใต้ของบัวกันนะ
<laughs> เขาบ่ว่าติ
บัวแล้ว ว่าสิไป
มีหม้องอยู่เนาะ
หาเสาเขาผู้นั้นแล่นออกผู้นี้แล่นออกผู้นี้เสาว่าซั่น
เขาบ่มี เขาบ่ออก
บ้านเขาบ่ออกไป
บ่ายสองเขาก็แต่งหน้าแล้วเดะ
เขาไปทำงานซื่อๆ
บ่ายสองก็แต่งหน้าแล้ว ไปเช็กซาวด์เลย
เงินเดี๋ยวข่อยสิไปเยอะน้อยนั่นล่ะเดี๋ยวเขารอดตะเวทีไก่ควันขึ้นคือควันไก่ข่อยขึ้นเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
ข่อยปวด <laughs> พึบอยู่จากเล่นดนตรี
อุ้ย
เอ้ยน่าได้เล่นแต่ว่าขั้นเขียววะ
เอ้ย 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 บัดเพิ่นเล่นลงมาแล้วนะ เออ นี่ดู เฒ่าเฒ่า ค่อยล่า ค่อยล่าหลาย เฒ่า ข้อยคือเมื่อยแท้ <laughs> เดี๋ยว
กินยังเต็มซบเต็มปากเต็มคว่ำอยู่
เฒ่า เฒ่า ข้อยคือล้าแท้ ข้อยคือเมื่อยแท้ ข้าวข้อยก็หิวเฒ่าเอ้ย เฒ่า
กลางเต็นท์บ่
โอ
ข่อย้ไปขนของซอยเนาะ
อืม
แต่กันว่ายังนั่งริม
ไม่ใช่ข่อยหิวข้าว
เออ
อืม
เออหิวข้าวเจ้าก็ฟ้าวเก็บของมาซั่นเนาะ
เบิดเบิด อันไฟโทรศัพท์พ่อเขาบ่เบิ่งให้พ่อนะลูก
อ้วนอ้วนกินบ่ อ้วน เอ้ย
จานวังมา กรุงเทพหน้าใสเนาะเจ้าเนาะ
เออข่อยมันคนเกี่ยวกับอากาศกรุงเทพ
โอ
อิหยังก่อน
ข่อยอยู่บ้านนอกข่อยหน้าดำอยู่กรุงเทพข่อยสอใสเกี้ยงเก่าตัวตะกี้
้ อืม อืม อืม
เป็นได้กว่าอากาศเดี๋ยว
ข่อย เกิดอยู่
ฮะ
พี่อยู่กรุงเทพ
อืม
เบิ่งแต่ผิวพรรณข่อยเปียง
ไป มื้อนี้กินไปนี่
บู๊ยผิวแหม
เกี้ยงเด้ข่อยข่อยคนกรุงเทพคันมาอากาศ
ฮะ กินไปมื้อ
เดี๋ยว
กรุงเทพนี่ข่อยมักโลด
เกลี้ยงนี่ ความเกลี้ยงไปหมดแม่นบ่
ยังกินอยู่แปดเม็ด
ข่อยถือกับอากาศกรุงเทพน้ำน้ำน้ำกรุงเทพ
อืม อืม
คันเป็นมันมันมันนอกจากไปหยังเหม็นข้าวกว่าสาบกุย
อืม
ข่อยอยู่บ่ได้
อืม อืม บ้านนอกนี่แม่นบ่
มันนอกย้ายแหยง
อื
มันมาในเมืองเนี่ยโอ้
โอ้มองอยู่นี่มะ
ยไป
อันนี้มันบ่แม่นอยู่ในเมืองเด้ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว มองอยู่อยู่จังซี่เห็นบ่นี่
เออเอออายุสี่เถือทิ้งไปละ
<laughs> อยู่ไกลๆถังขยะถือคิงกันบ่
อ่า อายุนี่กินนี่แหละครับนอนอยู่นี่แหละครับผม
อืมนอนกับถังขยะนี่
นี่แหละครับชีวิตจริงผมแหละครับ
อืม ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
นะครับแล้วครับก่อนนะครับ
อื มอาบน้ำไปบ่นี่
อาบแล้วครับ
โอ้จักบาทเขาเอา
เขาบ่ทันเก็บตอนนี้ครับอีกประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามเขาสิเก็บครับ
<laughs> อ้าวเก็บ
ตอนนี้เขาจะบ่ทันเก็บเฝ้าไปอาบครับ ถ้าอาบแล้วก็สิบ่แล้วดอกสิไปอีกอยู่
โอ้ยร้อน
มันร้อน
ร้อนมันร้อนคัก
เขาบอกน้ำเย็นดีดี
บ่
ตัวน้ำน้ำเย็นดีดี
อืม
อาบสวยๆ
ป๊าดมึงเนี่ยทงห้าทงหน้าทงนี้แนม
จักหน่อยแดดก็มาฮอดแล้วไปอยู่ไสน้อบัดนี้
สุดหูสุดตา
อืมให้ให้ละสุดสุดลูกลูกตาให้หน้าเขาจะ
จักไรประมาณจักไรใหญ่หวังจะวันนี้
อู้
สิบไร่ถึงบ่
เดี๋ยวอย่าว่าไม่หลายกว่านั้นพุ่นเลยไหม
พูนพุ่นแม่พี่น้อง
โอ้สิบไรยังสิไปหลายไปนี่
โอ้โหรถ
แล่นไวหลายรถรู้จักว่าคนอยู่นี่อยู่เนาะ
ล็อกไผล็อกมันนี่เนาะลูก
เขาบ่ฮู้
ฮู้อยู่
มันบ่
ว่าเขาเป็นงานน่ะนะ
มันบ่จักว่าผู้ว่าอยู่นี่เดียวนี่ไหม
ว่าหยัง
ว่าคุมทางนั่นล่ะ
<laughs> โอ้หม้องอยู่หม้องเซาก็สุดยอดเนาะมีอ่าหม้องกินก็ของกินก็บ่อึดบ่อยาก
มองกินก็ยืดเนี่ยงุ้มไปต่อมอแต่แบบไปไม่ได้แล้วกินเลย
โอ้แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
เอองุ้มไปแบบนี้ว่าจะกิน
อืมแดดไล่สิไปอยู่ไสบัดนี้
จักว่าพระกันแน่มาก็ไม่อยู่ดูกันขึ้นต้นไม้ว่าเถาห้อทะเล
คือบ่ต่อพัดลมคือเขา โอ้ร้อน
มันล่มอยู่มันล่มอยู่
ร้อนร้อนพี่น้องร้อน อ้าวนะครับ
เสียวป้ายนี่เอาเอาป้ายเลยขึ้นกลางไว้เท่านี้แต่ว่านอนเอาผูอูผูอูใต้นี่ไหม
รถไปเนาะ เออคือคือคือ อ่ะพี่น้องครับบรรยากาศ
เฮ็ดบ่ค่อยเฮ็ด
ป๊าดซุ่นเขาป่าไหมพุ่น เป็นลมพิษอีกแล้วไง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องครับช่องกระชัยลำเพลิน Official นะครับ อยู่แบบนี้นะครับสบายๆโอ้แดดไล่
มื้อนี้รับกลางกลางเต็นท์เด้อผู้ใดหมอลำกลางเต็นท์ยากผมรับกลางเต็นท์นะครับ เก็บพร้อมนะครับมื้อนี้ครับสามร้อยครับ
จันหวังน้ำอาบจันหวัง จันหวังมองอาบน้ำ เออ
แรกมาแรกว่ากัน
เออ เอาพี่น้องเพื่อนกำลังตั้งเวทีเดี๋ยว สิพาพี่น้องไปเบิ่งตั้งเวทีคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ นี่แหละครับชีวิตหมอลำบ่มีหม้องอยู่ครับมื้อนี้ อิหยัง
เพิ่นออกมาลบตั้งไว้แล้วทางขยะปฏิบัติพุ่งกวางห่างมาเห็นปลากวางห่างเขาโยนขึ้นเส้นทางขยะเขาเต้ได้รถเขาไปได้บัดนี้
เออ ผู้ใดเอาตั้งไว้
แบบอยาก
โอ้
น้ำบ่ทันแดดแดดแล้วไอ้แต่ เอ้าผู้ใดเนาะว่าพ่อยี่พ่อยี่สิบตัว
อืม
เอาเคียงตัดตัดหญ้าเพิ่นเอาไว้อันหน้าหน้าบ้านเพิ่นครับอัน
โอ้โอ้โอ้
เอาไว้น้ำขวางอัน ทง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 ของขยะเพิ่นแหม
อืม
ซุปมาเก็บขยะย่ำเจ้าเอาเอาเมียนไป
เล่นแอดแลดเลยแม่นบ่
อันเคียงตัดหญ้าเพิ่นโอ้ยต้องผีปอบเดี๋ยวแต่เราเอาแล้วเจ้าไปบ้างเขาว่าเป็นของห่างเขาก็เอาขึ้นไปรถ
<laughs> อ่ามื้อแรกอย่าลืมมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณอาจารย์หวังด้วยนะครับ
ครับครับคุณก็โดครับผมผมสู่ตายครับผม
พักผ่อนให้เต็มที่นะครับวันนี้ อืม มาจนจนยังบ่ได้เพิ่นว่าจัง
ครับมาจนงานมาได้ครับซักไม่กันเท่ามาผมกับมาครับกันขันกรุงเทพครับผมมันครับ
โอ้ ย อือมันขนาดเลย
ถือกินไอดินกรุงเทพเดี๋ยวผมหอมไว้ครับ
โอ้ย
ผมอยู่บ้านผมอยู่บนตีนครับ
พักแรมจังหาคืนหนึ่งเลยเนาะ
ครับครับได้ครับผมมาตามีเอฟซีครับให้เอายังกินมาส่งผมอยู่ได้ครับ
อืม อ๋อ เห็นได้เต็มอยู่หั่น
ครับแต่ว่าผมนั่งรออยู่นี่ครับหาเพิ่นมากกันสิผมนะครับสวัสดี
ผมหยังอ่ะ
<laughs> คมยัง
กานต์ชัยวิไลศิลป์
<laughs> เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม